ค่ำคืนหนึ่งในสวนผลไม้ที่เปียกชื้นหลังฝนตก ชาวบ้านก้มมองร่างสีเข้มเลื้อยผ่านผืนดิน เมื่อไฟฉายส่องสะท้อน เขาพบงูตัวหนึ่ง ที่ทั้งหัวและหางดูกลมมน จนแทบไม่รู้ทิศว่าด้านไหนเป็นหัว ด้านไหนเป็นหาง เขารีบร้องลั่นว่า งูสองหัว ความเข้าใจผิดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชุมชนทั่วเอเชียและแอฟริกา งูบางชนิดวิวัฒนาการหางให้คล้ายหัว เพื่อป้องกันตัวด้วยการหลอกล่อศัตรู จนคนส่วนใหญ่เข้าใจว่ามันมีสองหัวจริงๆ คลิปนี้นานาสาระจะพาคุณไปพบกับงูสามสายพันธุ์ที่น่าทึ่ง งูก้นขบ งูดิน และงูเหลือมคาลาบา กลยุทธ์แห่งวิวัฒนาการจากเอเชียสู่แอฟริกาที่ต่างใช้กลยุทธ์เดียวกันเพื่อความอยู่รอด งูก้นขบ ผู้เฝ้าดินชื้นแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เจ้าของตำนานปากกัดก้นต่อย ซึ่งเป็นความเข้าใจผิด มันคือคำพูดเกินจริงไปมาก แท้จริงแล้ว งูก้นขบเป็นงูไม่มีพิษทั้งหัวและทางหางก็ไม่สามารถต่อยปล่อยพิษได้ พวกมันมีรูปร่างทรงกระบอกหนาแน่น หัวเล็กแบน ไม่เด่นชัดจากลำคอ ทำให้สังเกตได้ยาก หางสั้นกลมป้อมดูเหมือนหัวอีกด้าน ความยาวโดยเฉลี่ย ห้าสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร เกล็ดเรียบแน่นเป็นมันวาว งูก้นขบสามารถพบได้ทั้งในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน มันมักจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ชื้นหรือใกล้แหล่งน้ำ โดยรูปร่างภายนอกมีลักษณะคล้ายปลาไหล แต่จะมีลวดลายขาวดำสลับบริเวณลำตัว และมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น โดยในส่วนหางจะมีความเหมือนกับส่วนหัวเป็นอย่างมาก จนถูกเรียกว่าเป็นงูสองหัว เหตุผลที่ทำให้เราคิดว่างูก้นขบเป็นงูที่อันตราย คือพฤติกรรมในการขู่ของมัน เมื่อถูกคุกคาม มันจะทำตัวแบนราบกับพื้นให้ดูตัวใหญ่ขึ้น ก่อนจะค่อยๆชูหางขึ้น คล้ายกับการแผ่แม่เบี้ย แต่หางที่ว่านี้มันก็ดันไปคล้ายกับหัวซะอีก จึงทำให้ดูเหมือนว่ามันกำลังขู่ศัตรู และพร้อมที่จะโจมตี หลายคนจึงคิดว่าเป็นงูที่มีพิษ และนิสัยดุร้าย แต่ไม่ใช่เลย เจ้างูก้นขบไม่ใช่งูที่มีพิษ การชูหางขึ้นเพื่อขู่ศัตรู เป็นหนึ่งในกลไกการป้องกันตัว ซึ่งส่วนหางของมันก็ไม่ได้มีพิษอย่างที่หลายคนเข้าใจอีกด้วย งูชนิดนี้ถือว่าเป็นงูที่มีชั้นเชิงการหลอกศัตรูในขั้นสูง ด้วยการแกล้งตาย จากการหงายท้องนอนเมื่อสถานการณ์จนมุม และเป็นงูที่ไม่ทำอันตรายต่อมนุษย์ แต่ในทางกลับกัน มันถูกมนุษย์ทำร้ายจนตายไปแทบทุกครั้ง เพราะความเข้าใจผิด งูก้นขบออกหากินในเวลากลางคืน อาศัยในดินชื้น ใต้กองใบไม้ หรือโพรงดิน อาหารหลักคือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และสัตว์ตัวเล็กๆ เช่นไส้เดือน กบ เขียด ปลาไหล รวมทั้งงูตัวเล็กๆ ชนิดอื่นด้วย เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรู มันจะซ่อนหัวใต้ลำตัว แล้วชูหางขึ้นแทนหัว เทคนิคนี้ทำให้ผู้ล่าเช่นนก หรืองูใหญ่ กัดพลาดในตำแหน่งสำคัญ งูก้นขบอยู่ในวงซิลินโดรฟิเดถือเป็นงูโบราณที่ยังเก็บคุณลักษณะดึกดำบรรพ์ไว้ เช่นหัวกะโหลกที่ไม่ยืดหยุ่น บ่งบอกถึงสายวิวัฒนาการที่แยกออกมาตั้งแต่ต้นประวัติศาสตร์ของงู ในชนบทไทยมักถูกเข้าใจว่าเป็นงูพิษ แต่แท้จริงแล้วมันไม่อันตราย พวกมันมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศใต้ดิน ควบคุมประชากรกบ เขียด และงูตัวเล็กชนิดอื่น งูก้นขบพบได้กว้างขวางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่ไทย ลาว กัมพูชา ไปจนถึงอินโดนีเซีย งูดิน เงาเล็กที่ซ่อนใต้พื้นโลก งูดินอยู่ในวงไทโพลฟิเด ลำตัวเรียวยาวและกลมสม่ำเสมอตลอดความยาวของลำตัว ส่วนของหัวกว้างเท่ากับลำตัว ส่วนปลายของหัวมน หางสั้นมาก ตาเล็กมาก แต่มองเห็นได้ชัดเจน ผิวหนังลำตัวมีเกล็ดขนาดเล็กปกคลุม และพื้นผิวเกล็ดเรียบเป็นมันวาว ลำตัวสีน้ำตาลดำหรือสีดำ ด้านท้องสีจางกว่าด้านหลังนิดหน่อย ส่วนปลายของหัวช่องเปิดรูก้น และหางมีสีจางกว่าสีลำตัว มีความยาวลำตัว สิบสาม เซนติเมตร งูดินอาศัยอยู่ในชั้นหน้าดิน บริเวณที่มีความชุ่มชื้นสูง หรือหลบซ่อนตัวอยู่ใต้กองไม้ที่เปื่อยผุพัง และส่วนมากเป็นบริเวณที่มีปลวกอาศัยอยู่ ปกติมักพบลำพังตัวเดียว แต่ถ้าเป็นขอนไม้ใหญ่ที่เปื่อยผุพัง อาจอยู่ร่วมกันหลายตัว พื้นผิวของเกล็ดลำตัวที่เรียบมันวาว ช่วยให้การเลื้อยไปในดินร่วนซุยรวดเร็วมากขึ้น แต่เมื่อมาอยู่บนพื้นผิวดิน จะเลื้อยช้าและใช้ส่วนปลายของหางที่มีหนามแข็ง ยึดพื้นผิวดินไว้ แล้วส่ายหัวและลำตัวไปในทิศทางที่ต้องการ มักขึ้นมาอยู่บนพื้นดิน ภายหลังจากที่ฝนตกหนัก งูดินเป็นนักขุดดินใช้ชีวิตเกือบทั้งหมดใต้พื้นดิน กินมด ปลวก และตัวอ่อนแมลง เมื่อถูกรบกวนจะซ่อนหัวแล้วชูหางแทนหัว ทำให้ศัตรูอย่างนกหรือกิ้งก่าจิกผิดตำแหน่ง บางครั้งงูดินเลื้อยเข้าบ้านทำให้คนตกใจ แต่แท้จริงแล้วมันไม่มีอันตราย งูดินจัดอยู่ในกลุ่มใกล้เคียง บรรพบุรุษงูยุคแรกสุด ลักษณะตาการรดรูปและหัวหางที่คล้ายกัน สะท้อนให้เห็นถึงการปรับตัวสู่วิถีชีวิตใต้ดินมานานล้านปี งูดินมักถูกนกที่หากินบนพื้นดิน หรือสัตว์นักล่าที่ชอบกินไส้เดือนจับกิน เป็นอาหาร การพรางตัวด้วยหางเพื่อให้ผู้ล่าเข้าใจว่าเป็นหัว ช่วยเพิ่มโอกาสรอดจากการโจมตี นักวิทยาศาสตร์ใช้การศึกษาโครงสร้างงูดิน เพื่อทำความเข้าใจวิวัฒนาการยุคต้นของงูทั้งหมด งูเหลือมคาลาบา หรือคาลาบาเรียเรนฮาร์ดอี เป็นงูขนาดกลาง ลำตัวยาวราวหนึ่งเมตร มีหัวเล็ก ลักษณะแหลมหางกลมสั้นมาก จนคล้ายหัวอีกด้าน แม้ชื่อเรียกจะมีคำว่างูเหลือม แต่มันไม่ใช่งูเหลือมแท้ จัดอยู่ในวงเฉพาะของตนเองเท่านั้น งูชนิดนี้ชอบอาศัยตามดินในป่าชื้นแอฟริกากลาง พวกมันเป็นนักขุดโพรงเช่นเดียวกับงูก้นขบและงูดิน อาหารหลักคือสัตว์โดยเฉพาะหนู และสัตว์เล็กคลานอย่างกิ้งก่าและจิ้งจก เมื่อถูกรบกวน งูเหลือมคาลาบาจะขดตัวแน่นเพื่อซ่อนหัว แล้วโผล่หางกลมๆออกมาแทน ชาวบ้านท้องถิ่นจึงเชื่อว่ามันมีสองหัวจริง ๆ งูเหลือมคาลาบาเป็นตัวอย่างของวิวัฒนาการแบบคู่ขนาน เพราะแม้อยู่ต่างทวีปและไม่มีความใกล้ชิดกับงูก้นขบ แต่มันกลับพัฒนากลยุทธ์ทำหางให้คล้ายหัวเหมือนกัน เพื่อแก้ปัญหาศัตรูโจมตีหัว ชาวบ้านบางพื้นที่ในแอฟริกาไม่ฆ่างูชนิดนี้ เพราะเชื่อว่าพวกมันคือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ งูเหลือมคาลาบาเป็นงูที่นักวิทยาศาสตร์สนใจมาก เพราะแสดงพฤติกรรมป้องกันตัวเหมือนงูในเอเชีย การศึกษาช่วยเปิดมุมมองว่า งูสองหัวปลอมเกิดขึ้นหลายครั้งในหลายพื้นที่ในประวัติศาสตร์ของวิวัฒนาการ กลยุทธ์หัวปลอมคือศาสตร์แห่งการอยู่รอด แล้วทำไมต้องทำให้หางเหมือนหัว เพราะหัวคือจุดที่เปราะบางที่สุด หากเสียหัวคือความตาย ศัตรูส่วนใหญ่เล็งโจมตีที่หัว การพัฒนาหางที่ดูเหมือนหัว จึงเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ หากศัตรูพลาดเพียงเล็กน้อย ก็จะเปิดโอกาสให้งูมีโอกาสเลื้อยหนีไปได้ งูก้นขบ งูดิน และงูเหลือมคาลาบาแห่งแอฟริกา ทั้งหมดคือตัวแทนของการปรับตัวอันชาญฉลาด สำหรับมนุษย์ ภาพงูสองหัวอาจสื่อถึงสิ่งประหลาดหรือน่ากลัว ทว่าความจริงแล้วนี่คือผลงานของธรรมชาติที่สลักกลยุทธ์การเอาตัวรอดไว้ในร่างกาย ครั้งต่อไป หากคุณได้เจองูที่หัวกับหางคล้ายกัน จงมองด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ ไม่ใช่ความกลัว เพราะสิ่งที่เห็นไม่ใช่สัตว์อันตราย แต่เป็นบทเรียนล้ำค่าจากประวัติศาสตร์นับล้านปี หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ